เป็นการผ่าอำนาจไม่พอเป็นการไปทอนอำนาจของหัวหน้าพรรคพรรคร่วมรัฐบาลครับ
อืม
มันจึงเกิดปรากฏการณ์บอกว่าถ้าทำแบบนี้ก็ไม่ให้เกียรติกัน
ถูกต้อง
เมื่อไม่ให้เกียรติกันก็อยู่กันไม่ได้
สี่หน่วยงานนี้นอกจากมีงบประมาณที่จำนวนมหาศาลแล้วเนี่ยยังเป็นสี่หน่วยงานเดิมที่รัฐมนตรีช่วยคนก่อนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยกำกับดูแลอยู่
อืม เป็นการปรับครม.ที่สะท้อนบอกว่าพลเอกประยุทธ์ถอยถอยทำไม
ถอยดีกว่า <laughs> คือถ้าไม่ถอยปั๊บเนี่ยประเมินแล้วนะครับประเมินทั้งรอบด้านแล้วไม่คุ้มครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ประชาธิปัตย์ถอนตัวแน่นอนเลยต้องตัดสินใจถอยเสียก่อนมติแค่หนึ่งสัปดาห์ต้องถอยครับ
เป็นมติครม.ที่มีการปรับเปลี่ยนว่าด้วยเรื่องของการดูแลการกำกับของรองนายกรัฐมนตรีให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นคนกำกับดูแลสี่หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์การส่งเสียงดังๆของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งผ่านหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค
โฆษก
คณะกรรมการของพรรคคณะกรรมการบริหารพรรคโฆษกพรรค
ครับ
ได้ผลครับและได้ผลในการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงรอบนี้ยกเลิกคำสั่งเดิม
อืม
ซึ่งประกาศในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่มาบังคับใช้ให้รองประวิตรวงษ์สุวรรณมากำกับดูแลสี่หน่วยงานในกระทรวงเกษตรสี่หน่วยงานนี้คืออะไรหนึ่งคือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ครับ อืม
สองกรมฝนหลวงและการบินแล้วต่อมาคืออะไร
นั่นแหละ อืม สปก
อ่า
สำนักงานสปก
ใช่ไหมแล้วอีกหน่วยงานคืออตก
อันนี้อตกก็ใหญ่อันนี้รัฐกึ่งกึ่งรัฐวิสาหกิจ
แต่เป็นการผ่าอำนาจครับเป็นการผ่าอำนาจไม่พอเป็นการไปทอนอำนาจของหัวหน้าพรรคพรรคร่วมรัฐบาลครับ
อืม
มันจึงเกิดปรากฏการณ์บอกว่าถ้าทำแบบนี้ก็ไม่ให้เกียรติกัน
ถูกต้อง
เมื่อไม่ให้เกียรติกันก็อยู่กันไม่ได้มาดูคนที่พูดเสียงมากที่สุดยาวที่สุดหลังจากนี้
ใครครับ
โฆษกพรรคโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ว่ายังไง
นี่เลยครับอาจจะไม่ถูกใจใครเพราะกลับไปกลับมาไง
อืม อืม
แต่ต้องถือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ดำเนินการให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยกลับมาอยู่บนพื้นฐานของหลักความถูกต้องต่อไปโอ้โหพูดสั้นกว่าเดิมแต่กระชับนี่โอ้โหนี่แรง
หล่อนะลาเมศ
แรงแรงไหมแต่แรงนะพี่โอ
ลาเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ดูปรากฏการณ์สองสามเรื่องเราก็จะเห็นร่องรอยบางอย่างว่า
ครับ
แนวคิดแนวทางในการขอคืนอำนาจในการบริหารจัดการในกระทรวงเกษตรมีการพูดคุยกันมาในช่วงปลายสัปดาห์แน่นอนครับถึงออกมาเป็นลักษณะของกระบวนการบางอย่างที่เราเห็นในแง่ของนักการเมืองแต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่สะท้อนออกมาในแง่ของการกลับไปกลับมาของทางนโยบายและคำสั่งเป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนกลับไปที่ลุงตู่ครับก่อนหน้านี้ครม.ลุงตู่มีนโยบายพริบพรับ policy
อืม
หรือนโยบายลักกระปิดลักกระเปิดกลับไปกลับมาแบบนี้สองสามเรื่องเรื่องแรก
เรื่องแรกเลยต้องบอกว่าก่อนนั้นนั้นเรื่องของศึกหมอพร้อมท้ายนายกบอกว่าไม่ให้ใช้หมอพร้อมให้แต่ละจังหวัดไปใช้แอปของตัวเองกลับไปกลับมาสุดท้ายถึงวันนี้ยังใช้หมอพร้อมอยู่อันที่สอง
อืม เรื่องต่อมา
เรื่องของสถานีกลางบางซื่อสถานีกลางบางซื่อต้องบอกว่าดูเหมือนเป็นจุดพื้นที่ที่คมนาคมบริหารจัดการร่วมกับสาธารณสุขซึ่งอยู่ในภูมิใจไทย
เออ ครับ อืม
มาตั้งอยู่ในกทมสถานีกลางบางซื่อนั้นวัคซีนไม่เคยไม่เคยขาดตลาด
เออ
มีฉีดอย่างต่อเนื่อง
เออเออเออ
นะ
วัคซีนชุก
แล้วก็ประกาศเหมือนเป็นรัฐอิสระสามารถ
อืม
walk in ได้ตอนหลังนายกไม่พอใจพูดกลางครม.ห้าม walk in หลังจากนั้นมีการ walk in อีก ให้ on-site อะไรตรงเนี้ยกลับไปกลับมา
<laughs> ความจำคุณยาวนะ
<laughs> มี walk in เรื่อง เอ ที เค
โอ้โห
เอ ที เค ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กลับไปกลับมาตอนหลังมาบอกว่าเป็นการบันทึกผิดนายกไม่ได้บอกแบบนั้น
เออ
เพราะตอนนั้นต้องเข้าใจได้ว่ามีมติของสบคและก็ไปรายงานให้ครม.รับทราบว่าถ้าจะซื้อ เอ ที เค เนี่ยให้ต้องเป็นมาตรฐาน องค์การอนามัยโลก
ครับ
ตอนหลังก็บอกว่าเป็นการบันทึกผิดนายกไม่ได้บอกแบบนั้น
อืม อืม
กลับไปคือไม่ต้องอิงกับองค์การอนามัยโลกแค่อย.ไทยรับรองก็ใช้ได้เอาตามสสอีกแล้ว
เป็น เป็นการกลับคำสั่งและแนวคิดแนวปฏิบัติในเรื่องของการประมูล เอ ที เค Anti Test Kit ตรวจสอบไวรัสโควิดเห็นไหมฮะ
ตอนหลังหมอชนบทก็ถอย
หมอชนบทที่เป็นกำลังเสริมให้กับลุงตู่ถอยออกมาห่างนี่คือนโยบายพริบพรับและที่ หนักกว่านั้นคือการปรับเปลี่ยนการแบ่งงานรัฐมนตรีไปขับเคลื่อนประเทศไทยรายจังหวัดครับ
อืม ครับ
ตอนแรกให้พักข้ามกันไปข้ามกันมาบางคนอยู่ที่ใต้ไปดูแลที่เลย นะครับบางคนดูแลพิษณุโลกรัฐมนตรีเนี่ยพัฒนาสังคมให้ไปดูแลอีสาน
บางคนดูแลพะเยาอยู่ให้มาดูแลทางภาคใต้มาดูแลพัทลุงมาดูแลสงขลา
อืม และสุดท้ายกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่พรรคประชาธิปัตย์ออกมาส่งสัญญาณว่ารับไม่ได้
อืม
กลับคำสั่งอีกละลอกหนึ่งและสุดท้าย สี่หน่วยงานที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ